มาเรียนลอยดอลลร์พอกแล้วแบบล้วมามามากินน้ำกันอนะด้าสุด<ๆ>สด บึ้งเด้อเพื่อนๆพมักพัวเรียนน้อยละร้อยดุบม,มาใหญ่ดุบก็พาลายได้หนึ่งสิบเอ็ดโดดมาเด้อมักพัวเรียนน้อยละร้อยจับเวลามาจากไหนถ้าดุบโอเคมือนี้สิมาครโซวิธีปาดมักขัเรียน จ้างสร้างมาตั้งแต่เมืองลาวเนี่นมาคโคเลยมาคโคเรียนน้อยละร้อยเพื่อนๆเอ้ยมาป้านอยู่นอกเพราะสาวลาวบบกินเนาะแต่หมูสาวลาวกินคนหน้ากินเยี่เพียงเหรข้านึงสิบเอ็ดโดนมาเด้อมาโคราเรียนน้อยละร้อยคนตั้งรัดมาซื้อมาคโคเรียนไม่ว่าห้าดุ๊ง หดวงเมื่อกินอยู่เมงลาวเมืองไทยคนละหดวงมันมีหกอันเผาแล้สเปียดสดอนสเดดอนสเดดอนเก้าเก้าอันมั้จับเวลาว่าจกนาทีรุ่งดูอันคนมากกินมะโฮเรียนหหดวงลงเรเป็นมืออาชีพเนาะเียนอยู่เมืองไทยคนพวกละครปัดปุ๊ เนี่ยพุ่หลุดซีพอ,อ,พอจับพวกตอดเลยในมาพอ,อกอยู่นอกไ,ได้หนิให้พอ,อกอยู่ในเหืน <laughs> เดี๋ยวคนเป็นลมตายย้อนกระเรียนับกเขาวันใส่ถุงมือนั่นเด้ถุงมือนั่นรถ,ถ,ถุงมือแบบกันหนามถุงมือแบบกันฮอนเป็นอย่างนั่นอ่ะอันนี้ก็สัน เม่ยงกับโบวีเส้นกับกินนะอืมเส้นกินโอ้แห้งมากโคตรนั่นกินเหมือนครอบครัวเลยบู๊สดสดบึงเดอ้อเพื่อนเพื่อนมักพอเรียนนวยละร้อย ดุบเใหญ่ดุมก็พาไล่ได้เหไข่ป <im itation> นกับเ<ร>ดีด่ยวก็มเ <im itation> มือมันเปลือกหน้าสิซื้อ <im itation> มันก็หลดุมแลวหมดอุย้ยถ้าดุมมันเป็นหกพมิมดเลยดิบ่ไดลไดลไนะล่ยบิดไลลนะหมดเลยด้ส่งดุมเถมอะ กัวนุย่ยน้อยสิดุมใหญ่กันเถื่อนผู้จัาตัวนี้มันนุย่ยใหญ่งสิซื้อเปลือกหน้าสิซื้อโอ้ยมะโคเรียนมันก็คือกันเบิด์ข <c oughs> องเราแม่นะก่อนตะกี้อันอีพออ่อกออกมาเอาขนมมะโคเรียนมาทากันดุมพวัวเฮือนว่าันแ,แกดหัววะแกดหัววัน <c oughs> ววนี่เพื่อน มาป่ออยู่หลังบ้านเลือดหัวเรียนภาพยนตร์ลงกระลุงพร้อมเลือเปลือกเหมือนภาพยนต์ลงกระลุงพร้อมลรามึงละตายปเปวนเหอนโวดเมื่อบ้านห่อยามนี่แม่ค่ะเน๊ะมากินด้วยมังไทยมังลาว่ะแซ่บ <c oughs> สุดๆกูเมื่อกูจะไปกินพันนั่นนกกระจิบฮะน้อยนี่น้อยดุ๋มเนี่น้อยอันนี้พัดยังเช่นตัวนี้นั่นก็นหมอนทองติ อยู่น <c oughs> <c oughs> no like ี่มันบ่มีไรอันดี้วแม่บุซีมาไมฮได้เปิตแล้วแล้วยเย่บุฮอนสิบห้านีซอาชีพอกขอเรียนนี่จะได้ซัานี้เนาะกอกแล้วแล้วได้จากนุมเปตาแซ่บบอกเพื่อนมาเด้อมาเด้อมากินพเรียนนำเสาแคท แล้วแล้วครอบใจเด้อเ,เพื่อนๆที่มาให้กำลังใจฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อโอเคจบพบกันใหม่ในคลิปหน้าบาย